Tänka vad jag tar det. ตัดผมก่อนวันพ่อ ลูกเต้ามาสิได้ดูดี ลุกมาแต่อบรมก็นอนเซาเมื่อย เมื่อยคราวเดียว Tre personer inte komma. Han sa okej. Får inte pengar i veckan, bottom. Alla vill inte ha pengar. Varsågod inte komma på kursen. Alla 24 komma, bara 21. หัวหน้าว่ามื้อนี้คนบ่มาสามคน ถ้าบ่มาสามคนฉันก็ตัดเงินออก สามคนนั้นอาทิตย์นี้ก็บ่ต้องเอาเงินเดือน ก็แค่นั้น ฉันบ่เว้าหลาย หัวหน้าใจดีเด้ แต่ว่าเป๊ะๆ เด้ เว้านี่เว้ย เอ็กเซอร์ไซส์ ข้อยว่าข้อยเว้าดังนะ Jag pratar om jag det jätte pratar hör. Daniel pratar jävligt högt. <laughs> Alla skrattar. Hör ni, hör ni? Jo, jo. พวกเจ้าได้ยินเสียงข้อยบ่ ซั่นว่า ได้ยิน ได้ยิน ซั่นว่า บ่ได้ยินจั่งใด เว้าดัง แต่งตัวสมาร์ท เป็นคนที่แบบว่า เป็นนักเว้าที่ดีอะ ใส่อันภาษากาย ภาษากาย ภาษามือ แล้วเป็นคนที่แบบใส่ภาษาตา จ้องเลยเด้ จ้องมันคนอบรมเลยเด้ มึงสนใจหรือมึงตาลอย มึงสิฟังกูหรือบ่ฟัง เว้านี่จิกเลย เว้ากับผู้อื่นแต่ตานี่แนม Han pratar med vem? Han tittar, kolla ögon, han det stanna jävla lika som vakt. Mycket stark. ก็เว้านำคน 20 กว่าคนมื้อนี้ ที่จริงห้องแม่น้ำสิมี 24 คนเนาะ มันบ่มาสามคน เราให้โอกาสไว้อีก 15 นาที ถ้าบ่มาเราก็ตัดรายชื่อออก แล้วเราก็สิต้องแจ้งกรมแรงงานว่าบ่มา 1 อาทิตย์ ถ้าบ่มา 1 อาทิตย์ก็ตัดเงินเดือนออกไปเลย 1 อาทิตย์ ปากนี่เว้ากับผู้อื่นเด้ แต่ว่าตานี่จ้องปื๊ด แล้วจิกเบิดทุกคนเลย 21 คนนี่ ลาวสิบ่ให้มึงลอดสายตาเลย แล้วก็เว้าบ่มีแบบว่าก้มหน้าเว้าเลยล่ะ หันมาทาง Eller hur tycker vad du tänker ถามข่อยเจ้าคือจังใดแม่นอยู่บ่ว่าซั่นข่อยว่าโอ๊ยอย่ามาถามข่อยข่อยตอบบ่ได้ข่อยฟังเข้าใจอยู่ข่อยย้านว่าซั่นดอก เวลาเจ้าถามข่อยแล้วข่อยย้านเขาเลยหัวคนแม่น้อย Mycket person but Sverige 19 personer idag. Utländsk bara jag och en tjej från arabiska.
Ja.
ในหันนะ21คนน่ะ ผู้ชายทั้งหมด19เป็นคนสวีเดนทั้งหมดเลย คนไทยมีข่อยผู้เดียวแล้วก็ มีผู้หญิงสวีเดน2คน แล้วก็มีผู้หญิงอาราบิสกาผู้หญิงแขกนั่นคนหนึ่ง เท่านั้น แต่อีก3คนไม่หน่อยบ่ฮู้ว่าเป็นไผเพราะมันยังไปคนมือแรกเนาะ แต่ว่าเราบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต้องโทรบอกฉันล่วงหน้า ถึงเวลาเข้าห้องแล้วพวกเธอไม่มาฉันให้โอกาส15นาที ถ้า15นาทีเธอว่ามากก็คือถือว่าเธอสละสิทธิ์ เธอบ่ต้องการเงินฉันก็บ่ต้องการสิให้คือกัน แล้วเป็นคนใจดีแล้วเป็นคนไปตรงชิ้นน่ะกันว่าง่ายๆนะ แต่อย่าเฮ็ดผิดกฎ นี่ alla vuxen han sa inte som barn ทุกคนใหญ่แล้ว ว่ามันเด็กน้อยต้องมีความรับผิดชอบเจ้าของ บ่ใหญ่จังได๋มีแต่คนเฒ่าๆ Alla bara gammal i min kurs.
Mm. Jaha.
50ขึ้น över 50 allihop.
Jaha.
Tjejen svenska en som lika med och en nästa 61.
Mm.
คนสวีเดนนะซ้ำคนหนึ่งนะอายุซ้ำแม่น้อย อีกผู้หนึ่งนะอายุ61ผู้หญิงนะ เฒ่าแล้ว หัวสั่นอยู่แต่ยังบ่ทันได้เกษียณเด้ก็ต้องมาให้มันครบ มาให้ครบตาม ระบบระเบียบเขาเนาะ Mycket man
Ja.
มีแต่ผู้ชาย50ขึ้นทั้งนั้นเลยมีแต่พวกที่เคยเฮ็ดงาน โรงงานงาน ใหม่งานไฟฟ้างานสารพัด โอ้ย innan konkurs jättemycket centrum.
Va?
Du kommer ihåg fotkort som jag jobbar. Har någon person tar ner kaputt. Konkurs. Säljer inga mer stäng.
Vad är det?
Som jag jobbar i centrum förut. Med Amin.
Jaha.
Ingenting.
Nej.
Säljer parfym innan kaputt.
Mm.
บอกว่าข้างในนะเจ๊งหลาย En kaffe som öppnar i Folkihut kaputt.
Jaha.
Café som hunden och personen kan sitta och stå och dricka kaffe nära Burama förut. Kaputt också.
Ja.
บอกเพื่อนว่าร้านมันเจ๊งไปหลายร้าน ร้านกาแฟที่ว่าให้หมาให้คนเขาไปได้ก็เจ๊ง คนตกงานก็หลายอีกคือเก่าเศรษฐกิจก็แย่ ว่าให้ถอดซ่อมเด้อ สิวันพ่อสวีเดนวันอาทิตย์นี่ก็เลยตัดผมให้เพิ่นก่อน เขามาบ่มาก็ให้รอไว้ก่อนให้ดูดี ตัดเพิ่นเสร็จแล้วค่ะแม่น้อยก็สิทำความสะอาดบ้านค่ะ วินหัวบ่วินอยู่ แต่ก็ต้องเฮ็ด คันเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อเดียวเลยมันก็บ่ได้เด้ เฮาก็สิตายค่อยเฮ็ดค่อยเล็มไปเทื่อละน้อยพี่น้อง ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยนี่คันกูป่วยแบบนี้ไว้กูนอนก็เด้อบ่เอาหยังก็เด้อ นอนของผ่าแล้วแต่อยู่นี่นะ ป่วยส่ำใดก็ต้องได้กั้นใจลุกเฮ็ด บ่มีผู้ใดมาลองมือลองไม้เฮาเด้เฮาต้องเฮ็ด เฮาบ่ได้มีพี่น้องแบบว่าโอ้ยมาเฮ็ดให้แหน่จังซี้ บ่มีเด้อยู่นี่ทุกอย่างเป็นเงินหมด คิดเป็นชั่วโมงหมดเด้อ
Det är mycket nu.
อืม Hela tiden. พอดีรุ่นน้องสิมาเอาเสื้อผ้า แม่มาเมืองไทยแล้วก็แม่มาจากเมืองไทย ซื้อเสื้อผ้าไปทาแม่แม่อ้วนขึ้นก็เลยใส่บ่ได้ พอดีแม่น้อยไปซื้อเสื้อกันหนาวมื้อนี้ มันลดราคาซื้อมาแค่40โครน120 บาท นางเห็นแม่ขอซื้อต่อ วันนางเลยว่าแม่มีเสื้อผ้าหน้าหนาวไหม มีสมัยแม่อ้วนนะเออกูเหลืออยู่เป็นบางตัวมึงสิเอาบ่ล่ะแม่มึงซื้อไปแม่มึงบ่ว่าซั่นเอาว่าซั่น ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าไว้อยู่ประตูนั่นปกติตัดผมต้องให้เพิ่นถอดผ้า ให้เหลือแต่ส่งใน ตัดแล้วก็ไปอาบน้ำมันจังสำบาย เพิ่นเลยว่าหมู่เธอสิมาน่ะใกล้เวลาเขาสิมาแล้วเธอใส่ฉันแก้ผ้าตัดผมตีว่าซั่นเลยเออเออเออฉันมีแนวกันอยู่ซั่นน่ะ ถอดแต่ถุงเท้าออก ฮู้จักอยากอายอยู่ประตู แม่น้อยลองเอาไอโฟนถ่ายเด้อ ซื้อมาแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายมันลืม ใช้แต่อันซัมซุงหลายก็ชินแต่กับซัมซุง งามแน่บ่งามแน่ก็ทรงเฝ้าบ้านไปโลดเนาะค่ะ ตัดให้มานี่สิ 20 ปีแล้ว บ่งามก็ต้องงามแล้ววะ ทรงหยังก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมผมเป๋ นั่งขาดผมเป๋บ่ได้ พอได้ซิด ยามเพิ่นเมา เดี๋ยวตัดให้เสร็จก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็มาเบิ่งบทสำเร็จ อ๋อ หาแป้งก่อน มันไปเลยกัน ผมเป๋ขาดบ่ได้ได้ผมเป๋นี่ คนหยังคือหูกางเลย เส้นนั้นเยอะแด่ลง เสร็จแล้วแฮนตัดขนหู ขนหูยาว เครื่องตัดขนหูขนดังซื้อให้แล้ว ข้อยตาบ่ดี เดี๋ยวข้อยสิไปตัดให้เจ้าบ่ยามเฒ่าบ่นี่ เห็นแต่ข่าวรัสเซียแลน nyheter i Thailand. En man där går klippa hår. Men salong klippa här. Syns sju stycken. ไปตัดผมแล้วก็ตัดหู เย็บเจ็ดเข็มพุ้น ตัดจั่งใดจั่งได้ตัดหูกัน ตั้งใจตัดบ่จั่งใด Vänta, vänta, jag ska klara här.
Ja, ja.
มันอยู่ซื่อๆ สิได้บ่เปื้อน เออ มันก็ใช้ดีอยู่เด้ล่ะ Behöver inte duscha.
Nej.
คนขี้คร้านคือหลายแท้ สิยอมนอนสับแต่ไพ่เนาะ นั่งสับแต่ไพ่เนาะนี่เนาะ <laughs> เบิดแนวสิเว้าว่าให้เรา ไป บ่รอก็เกินไปละ แล้วจ่ายมา 300 ก็ไปตัดมื้อวานนี่ 350 คลอด คลอด บอกว่าเสร็จแล้วยังนั่งเสยอยู่ Ska städa. Sen gå och vänta ner i min rum. Jag ska ta kräm på din fot. ให้เสร็จแล้วให้เพิ่นไปทาอยู่อันเตียงนอน แม่น้อยกวาดตรงนี้ก่อน สิทายาให้เพิ่น บาดนี้ Kolla mig. เมืองหลายผมเปนี่ ยันตะบ่รอ รอแล้ววันนี้ Jag ska söka mat på middag för dig. Vill du äta vårrullar? Vårrullar.
Ja, jag vet inte.
Jag har, men sa du ja eller inte?
Nej, jag äter upp de här makaronerna som jag
อ๋อ โอเค ว่าสิมาเอาอัน
kan ta vårrullar imorgon.
โอเค ว่าสิมาเอาปอเปี๊ยะออกไปทอดให้เพิ่น เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นกินสปาเกตตี้ โอ มักกะโรนีให้หมดก่อน เพราะว่ามันกินมักกะโรนีกัน มันเหลืออยู่ เอาซั่นก็โอเค สิได้บ่ต้องเปลี่ยนเมนูให้เพิ่น เรียบร้อย ซั่นก็สิไปหาพักผ่อน